จริงๆมันจะต้องกี้กี้
เออ
กี้กี้
เวลามันสู้ไง
จะร้องกี้กี้สักสองสามครั้งได้ไหมฮะ
ผมไม่ถือสาหาความหรอกครับคำว่ากี้กี้นะ ผมคงจะไม่ไปต่อล้อต่อเถียงกับคนที่กำลังจะถูก
ครับครับครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับกี้กี้แปลว่าอะไร เอ้ยท่านวิโรจน์ลองลองแปลที่แปลว่าอะไรคือเป็นคำที่มันไม่ไม่ควรใช้ในสภาแปลแปลว่าอะไรครับ
มันเรื่องมันคือมันเรื่องปกติครับไม่ได้คำหยาบคายอะไรครับ
แปลว่าอะไร
เดี๋ยวเล่าแล้วมันยาวครับ
สวัสดีคุณเอกราช
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
อืม
ไปดูฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก
กี้กี้
กี้กี้
คุณรู้จักไหม
ดูมาตั้งแต่เด็กเลย
เราอะรู้กันรุ่นเราที่จะรู้ใช่ไหม
อีกี้ที่ออกมาเพื่อตาย
อาจจะมาเป็นยังไงนะคุณเล่าให้ฟังหน่อยอันนี้เขาเป็นเกร็ดเขาเป็นนักนิยม
มันก็เป็นพวกลูกสมุนไง
แล้วยังไง
พอกี้กี้ออกมาเนี่ยก็คือแป๊บเดียวก็ไปแล้ว นะแล้วไม่มีหมดไอ้กี้นี่คือไม่มีหมด
ออกมาได้เรื่อยๆ
เออ
มาแถวออกมาเรื่อยๆคือพร้อมตาย
ไม่รู้ไปหาจากไหนพวกกี้เนี่ย
อาจจำได้ใช่ไหมสมัยที่เราดูอ่ะ
ใช่
อ่ะเป็นยังไงมันมีเป็นสีสันองค์ประกอบของภาพยนตร์ญี่ปุ่นนะ
เฮ้ยแต่ผมเพิ่งจำได้ว่ากี้แบบมีทำท่าอย่างนี้เลย <laughs> อันนี้คือสมาคมกี้เหรอ
จริงๆมันจะต้องกี้กี้
เออ
กี้กี้
เวลามันสู้ไง เฮ้ยนั่นเฉินหลงเปล่า
ไม่มันมีบางช่วงอันนี้ก็ฝึกฝึกกี้
อ๋อ <laughs> ฝึกกี้ เออ กี้นี่คือคลาสสิกเลยนะขอบอกนะ
เข้ากีฬาเถอะ